สวัสดีจ้า พี่น้องเด้อมื้อนี้ ฝนตกแต่เช้าเมนูหมูน้ำตกอ่ารสแซ่บนะคะ วันนี้เราอาจจะพิสดารนิดนึงก็คือไม่ได้หมูกระทะนะวันนี้อ่าก็จะเป็น หมูน้ำตกอ่าเมนูตอนเช้านะคะเดี๋ยวรอรถผักวันนี้ก็ได้หมูได้หมูสันข้อนอก อ่ะสันข้อ เรียกสันคอนะ ในกับนอกอันนี้นอกสันคอนอกอ่า ก็จะมีซื้อได้มาคนละครึ่งอันนี้ใช้คนละครึ่งอันนี้สิ้นเดือนก็หมดแล้วนะคะใครมีคนละครึ่งก็ก็ใช้ไป ใช้แบบประหยัดประหยัดนะคะวันนี้ก็เขาให้มาก็ให้เรากินเราอยู่แบบโอเคเลยนะคะ ก็สบายเราจ่ายครึ่งหนึ่งนะคะพอดีมีของลูกชายก็ก็ใช้แต่ของเราไม่มีนะ แต่ว่า อ่าวันนี้เราก็ได้หมูสันคอนอกมา อ่า เรียกก็หมักอ่าก่อนอื่นเราก็หมักก่อนอ่านี่เราหั่นแล้วก็หมัก เป็นหมูน้ำตกก็หั่นผสมส่วนผสมก็เป็นน้ำมันงานะ น้ำมันงาเด้อพี่น้องน้ำมันงาแล้วก็อ่าน้ำมันมะกอกเยอะน้อยนะแล้วก็มันก็จะหอมน้ำมันงานะ แล้วก็ปรุงรสด้วยอ่าคิโคแมน อ่าคิโคแมนก็จะเป็นนี่คิโคแมนเออ แล้วก็คิโคแมนนี่ก็โอเครสชาติก็ปรุงไว้แล้วเนาะ อ่ามาได้พี่น้องอันนี้จะเตาย่างได้พิสดารเนี่ย จะเป็นหมูกระทะด้วย อ่าปกติอ่าถ้าใครมีไม่มีเตาถ่านเด้อไม่มีเตาถ่านก็ เอาเตา เนี่ยปิ้งย่างนี่แหละเอาตะแกรงรองแล้วก็ อันนี้เตาเนี่ยนะ อ่าหมูกระทะเนี่ย อ่าแล้วก็ย่างนะ มันก็โอเคนะพี่น้องนะ ไม่ต้องยุ่งยากเด้อพี่น้องเด้อย่างก่อนแล้วมันสิแสบเด้ออันนี้เวลานะ โอ้โหมันก็แสบติดมันเลยนะแสบเด้พี่น้องเด้อ มันสุดยอดนี่เอง เราอแดปใช้นะพอเราก็ถ้าเราไม่มีเตาถ่านเราก็ต้องใช้อย่างนี้นะตอนเช้าเราอยากกินก็ อยากกินก็จัดไปนะอ่าแซ่บๆตอนเช้านะก็เดี๋ยวว่าจะมีไก่สื่อไก่ย่างไว้ ไก่ย่างก็จะเป็นไก่น้ำเรียกไก่ตกครกเคยกินไหมอืม แล้วก็จะเป็นไก่นี่ถ้าไม่ไม่ชอบไก่ตกครกคือได้น่องไก่มา อ่าใช้ หมูนี่ก็ใช้คนละครึ่งโอ้สบายใจ โอเคใช้แบบประหยัดประหยัดนะพี่น้องนะ เออกินกันแบบความประหยัดนี่ก็ความประหยัดนี่ก็มีความอร่อยอยู่ด้วยแล้วก็เยอะด้วยอ่าเราใช้เงินให้เป็น เออแล้วก็ได้หมูมาเยอะเลยเดี๋ยววันนี้เราก็จัดการนะเดี๋ยวก็มารอผักเดี๋ยวรถผักมา อ่าเดี๋ยวเราย่างไปเดี๋ยววันเดี๋ยวมาดูฝีมือ ติ๊กนะคะ ติ๊กอ่าตามติดชีวิตสินค้าคุณภาพนะคะวันนี้ก็โอเคค่ะ ก็ โอเคนะคะ